ในแต่ละจุดนะครับก็จะมีปั๊มนะตัวนี้เป็น 1.5 แรงของเคนโตใช้ดีนะครับใช้ดีใช้ดีมาก ดูดน้ำลึกได้ถึง 40 เมตรนะครับ ดูดสระมาแล้วตัวนี้ จุดนี้ก็ 2 นะครับ แล้วก็ดึงขึ้นไปตรงนู้นเดี๋ยวพาเดินขึ้นไปดูนะฮะมีท่อ 2 นิ้วไปตรงนี้ จวดยาวไปนู่น นี่เป็นสนนะซื้อมาต้น 10 บาท 20 บาทมาเพาะไว้นะครับ ตรงนี้เป็น 2 ระบบนะครับ ตั้งไว้เวลาคนไม่อยู่ก็ automatic ตอนนี้ตั้งไว้ 5 ถึง 10 นาที8โมง15มันก็จะทำงานนะฮะ ในกรณีที่เปียกน้อยแล้วก็สามารถเปิดได้นะครับ รถไม่ต้องใช้คนเดิน นะครับไปตามต้นนี้300นะ ต้น3น้ำผมจะเต็มแล้วครับข้างบนนู้น2แทงเห็นไหมครับคุณผู้ชม4โบกนะครับเหลืออีก2โบกยังไม่เสร็จนะครับ ตรงนั้นเปิดจุดแดงเปิดวาล์ว ไหลไป พวกนี้ก็จะเป็นวาล์ว service นะครับ แต่ที่จริงผมเปิดวาล์วตัวเดียวที่จริงเปิดวาล์วตัวเดียวตัวใหญ่อยู่หัวร่องนะฮะแล้วก็เวลามันเสียแล้วก็ปิด มามันก๊อกมันหัวสปริงมีปัญหามันอุดมันตันก็ปิดตรงนี้นะครับ ผมไม่ได้ใช้ปั๊มนะครับคุณผู้ชม ผมปล่อยลงมาจากข้างบนนู้นเพราะว่ามันสูงนะครับลำพังน้ำแทงมันก็สูงอยู่แล้ว แล้วก็ไหลลงมาจากที่สูงนะครับ กระเด็นเลยฮะเห็นต้องมา สวมใส่ใหม่ แรงนะครับ ตอนนี้ตายไปแล้วเดี๋ยวต้องมาเปลี่ยน ยังมาไม่เต็มสายเท่าไหร่นะตอนนี้ นี่ขนาดไม่มีปั๊มนะฮะ ดูดิครับ ปูดปาดปูดปาดกันเลยส่วนทางนี้ก็ตั้งระบบ automatic ไว้เหมือนกัน ตอนเช้า เป็นต้นเล็กตายไปอีกแล้วนะครับ คุณผู้ชมโหทำยากจริงๆต้องบอกไว้ว่าขนาดน้ำถึงนะฮะคุณผู้ชมนี่ ทุกร่องนะครับที่เนี่ยสลับมันมีสาย PE นะฮะแล้วก็แย่รูไว้หมดนะครับ ไม่ได้เดินรถนะฮะ เปิดวาล์วเดียวมันก็เปิดวาล์วซ้ายก็รถทางฝั่งซ้าย แล้วก็เปิดวาล์วทางด้านขวาทางบ้านก็ รถฝั่งทางด้านขวานะครับ เปิดวาล์วเดียวจบไปเลย ก็ใช้จากตรงนี้นะครับ เบอร์6นะฮะ ท่อออกมาเป็นนิ้ว2ตัวนี้เบ็ดเสร็จไป50,000กว่าบาท โซล่าเซลล์ต่างหากนะครับโซล่าเซลล์ก็ 7-8 หมื่นเหมือนกัน พลังงานแสงอาทิตย์ตรงนั้นเนาะ นี่ก็พอได้ผัดนะครับหวานๆทิ้งไว้เนี่ย นาตรงนู้นอยู่ทีนี้มีฝนลงมานิดนึงก็เลยกระชุ่มกระชวยหน่อย นะครับ แตกยอด โอ้หอมนะฮะ บานนะหอมมากเลยปลูกไว้ สวยนะครับจำปีต้นจำปีนะดอกสวยมากนะกลิ่นหอมเดินมาใกล้ๆนี่ หอมโชยเลยไว้ใส่ต้มใส่แกงชงชาดื่ม ในกรณีที่ รู้สึกว่ามันไม่เปียกนะครับ เราก็กด on แล้วก็เซต1 2นะครับ น้ำยังไม่มาตัวนี้ ถ่านหมดหรือเปล่าไม่รู้ เป็นพลังงานที่เขาใช้นะฮะ ไม่ได้ใช้ไฟ ครับ ไปแล้วนะครับ แค่นี้นะครับ ได้ยินไหมครับ ทำงานแล้ว เปิด automatic ในกรณีที่มันแห้งเนาะ เราก็ใช้มือเปิดได้เลย มันยังไม่เต็มสายเนาะ นะครับ นี่จะตั้งไว้ 8 โมง 15 นาทีเหมือนกันตรงนี้ แรง ไม่รู้จะรอดหรือเปล่าคุณผู้ชม เปิดทิ้งไว้ก่อนเนาะ ร้อนจัดมากนะ จนแบบ โอ้โห ใบผิดรูป ใบหยิกใบงอไปเลยนะครับ ร้อนมาก เห็นบ่ ขามแปรหรือบักขามเทศมาตัว ผู้ใดมัก หาแม่สาวมาหมิ่นฮะ หลายอยู่ นี่ก็รอน้ำ เมื่อกี้ฝนมา ดินมันแห้งก็เลย ลงปื๊ดเดียวเลยนะฮะ ไม่มีน้ำ ต้องรอเดือน 6 เดือน 7 เต็มแน่นอนตรงนี้ หญ้านะครับ ทีนี้ไม่อยากจะใช้ยากำจัดวัชพืช ต้องค่อยๆ ดาย ใช้มือ ใช้จอบดายเอา แล้วก็เครื่องตัดเอา ขึ้นเร็วมากนะฮะ มีวัวอยู่สองตัวกินไม่ทันนะครับ ผมไม่ได้เดินดูนี่ โอ้โห ชะล่าใจ ที่ไหนได้หัวมันตันก็มีนะ ต้องเดินสำรวจ พาไปดูรังไข่ของแตแต้แวด เขาทำรังอยู่ใกล้ๆ บ้านคน แต่แต้แวดเขาฮะ หมกใหญ่เลย ปานไข่นกกระทานะฮะ รอยแม่ ที่ใบงามๆ ครับ จะเปิดจะปิดก็ปิดตัวนี้ จบเลยนะครับ คุมพื้นที่กว้างนะฮะ โดนแดดมากก็ไม่ดีนะ แพ้แดดนะครับ พวกนี้เขาโละมาจากร้านนะครับ ก็เลยขอเขามาปลูก โอเคอยู่นะ แรงไปหน่อยอันนี้ แดดครับ แรงไปนิดนึง เหลืออีกเยอะนะฮะ เหลืออีกเยอะพี่น้อง โอ้ย แดดนะ คักแน่แต่พี่น้อง เดี๋ยวแดดอ่อนก่อนจั่งไปชมสวนกันใหม่